สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 19 ตุลาคม 2565 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวในกรอบ 1,645 ถึง 1,660 ดอลลาร์ ในช่วงกลางวันราคาทองคำสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง โดยที่ดัชนีเงินดอลลาร์เนี่ยปรับตัวลงทำจุดต่ำสุดในรอบ 1 สัปดาห์ครึ่ง แต่ว่าช่วงคืนก็มีแรงเทขายทองคำออกมา ซึ่งก็เป็นผลจากเงินดอลลาร์กลับทิศทางแข็งค่าขึ้นมา โดยที่ดัชนีเงินดอลลาร์เนี่ยเพิ่มขึ้นแตะระดับ 112.45 จุด ซึ่งก็เป็นผลจากตลาดยังกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะเร่งปรับดอกเบี้ยต่อไป ซึ่งการประชุมเฟดในช่วงที่เหลือของปีนี้ก็คือเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคม ตลาดประเมินว่าน่าจะปรับดอกเบี้ยถึง 0.75% ในแต่ละครั้ง ส่วนกองทุน SPR Gold Trust ยังคงขายทองคำต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 เมื่อวานขายทองคำออกมา 0.29 ตันค่ะ ราคาทองคำสปอตปิดตลาดที่ 1,651 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมา 1.9 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามคืนนี้ช่วงตีหนึ่งนะคะ ติดตามการเปิดเผยรายงาน Beige Book รายงาน Beige Book ก็เป็นรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจของเฟด 12 เขตในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ จะเปิดเผยก่อนประชุมเฟด 2 สัปดาห์นะคะ เพื่อที่จะให้เฟดเนี่ยนำข้อมูล Beige Book มาใช้ประกอบการตัดสินใจ กำหนดนโยบายการเงินนะคะ ซึ่งประชุมเฟดในรอบถัดไปก็คือวันที่ 1-2 พฤศจิกายน สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาที่ประกาศนะคะสหรัฐอเมริกาจะประกาศการเริ่มการก่อสร้างบ้าน แล้วก็การอนุญาตก่อสร้างเดือนกันยายน ตลาดประเมินว่าตัวเลขน่าจะออกมาไม่ดี น่าจะลดลงเหลือ 1.52 ล้านยูนิต แล้วก็ 1.46 ล้านยูนิตค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำประเมินว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 1,640 ถึง 1,670 ดอลลาร์ โดยที่มีแนวรับสำคัญที่ 1,640 ดอลลาร์ ราคาทองคำสังเกตได้ว่าพยายามสร้างฐานที่ตรงนี้นะคะ ติดต่อกันมา 3 วันได้นะคะ ก็เลยมองว่าเป็นแนวรับสำคัญ แต่ว่าถ้าหลุดก็เผื่อว่าอาจจะมีแรงเทขายออกมาอย่างมากนะคะ แนวรับถัดไปจะให้ไว้ที่ 1,614 ถึง 1,620 ดอลลาร์ ขณะที่แนวต้านให้ไว้ 1,670 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,680 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับทองแท่งนะคะของราคาของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 2 ครั้ง นะคะแล้วก็ ปิดตลาดช่วงเย็นราคาขายออกอยู่ที่ 29,800 บาท แนวรับ 29,650 บาทแล้วก็ 29,450 บาทค่ะ แนวต้าน 30,000 บาทถ้วนแล้วก็ 30,100 บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะท่านที่ประเมินว่าอยากจะเข้าซื้อเก็งกำไรดีไหมนะคะก็จะให้แนวรับที่ประมาณ 1,640 ดอลลาร์เข้าซื้อเก็งกำไรได้ แล้วก็ให้จุดขายตัดขาดทุนที่ 1,620 ดอลลาร์ค่ะ ท่านที่มีอยู่นะคะถ้าเป็นการ เก็งกำไรระยะสั้นจริงๆเนี่ยแนะนำให้ขายทำกำไรออกไปก่อนที่ 1,670 ถึง 1,680 ดอลลาร์นะคะแต่ท่านที่ลงทุนระยะยาว อาจจะถือต่อไปได้ค่ะ สำหรับเงินบาทเมื่อวานเคลื่อนไหวค่อนข้างจะทรงตัวที่ระดับประมาณ38บาท การเคลื่อนไหวของเงินบาทเนี่ยระหว่างวันเป็นไปตามทิศทางเงินในภูมิภาคเป็นหลัก ระยะสั้นมองว่าเงินบาทน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบ โดยที่ตัวเงินบาทนะคะจะให้แนวรับที่ 37.80 แล้วก็แนวต้าน 38.30 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ